มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีจ้า มาพบเจอกันในช่วงกินข้าวเล่าความเม้าท์มอยหอยขมเพื่อนจ๋าวันนี้นำเสนอตำแตงไข่ต้มหมี่ลวกแล้วก็ผักต่างๆนะคะ ชอบอะไรก็กินอันนั้นนะจ๊ะ ชอบประเภทยำๆตำๆก็กินไปมาจ้า ไข่ต้ม ไข่ต้ม แซ่บแซ่บ ซดน้ำหน่อย แม่น้อยลืม นี่เพื่อน ข้าวเกรียบ เกรียบกุ้ง อร่อยจ้า แซ่บๆ กินทั้งมือกินทั้งช้อน <laughs> ช่วงนี้ยุ่งเพื่อน กินข้าวเช้าควบเที่ยง ใครไม่ชอบกินข้าวใช้มือขออภัยนะจ๊ะ วัฒนธรรมคนอีสานเราถนัดแบบนี้ทั้งช้อนมั่งมือมั่ง นั่นได้ว่า วัฒนธรรมคนเอเชียเนาะ คนเอเชียเนาะ ชอบกินใช้มือ ขอไข่ต้มนะ มะเขือเปราะ แซ่บ วันนี้นะเนาะตำเผ็ดพอประมาณ อร่อย เมนูกินเส้นเมนูกินผักอร่อยดี กัดดีไหมพริกหยวกกัดดีไหม ก็เป็นตาทรงเพชรเหรอ <laughs> เส้นติดมือ ดูดนิ้วซะ แซ่บแบบ พริกหยวกหรือพริกหนุ่ม กินสดๆก็อร่อยนะเพื่อนนะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปจี่เนาะ ย่างทำน้ำพริกหนุ่มอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เม็ดนึงกับเพชรวสันเพื่อนๆเอ้ย <laughs> เปิดอีหยังอีกเนาะพอใหญ่ข่อย <laughs> เสียงดังอีกแล้ว บอกขอเวลาหน่อยจะทำคอนเทนต์ อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง ได้ได้เป็นวะ <laughs> ไอเราก็ไม่ได้ตัดต่อซะด้วยสิ <laughs> อัดกันยาวๆไปเลย พ่อใหญ่โมนี่เสียงดังก็ตามนั้นแหละเพื่อนนะ มีความสุข <laughs> ได้กินแนวมัก กินข้าวเป็นเรื่องเป็นราวได้ไม่ค่อยนาน แล้ววนกลับมา กินตำนั่นตำนี่คือเก่า <laughs> วางซะก่อน บักเขือม่วง แซ่บ ว่าจะไม่เผ็ด ว่าสิบ่เผ็ด เผ็ดคือเก่า เขี่ยออกกันบักพริก แซ่บเพื่อนแซ่บ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า <laughs> เสียงย่อย ตำแตงไข่ต้มมีประโยชน์นะเพื่อนเนาะ แซ่บ
Mr. Testosterone.
Hello.
Yeah, very similar. You been stalking me?
I'm not stalking.
So why are you here?
Can I see the same?
This is where I work. I'm a
ความเผ็ดเริ่มมาเยือน
So are you stalking me?
อ
I try to keep a
ร่อยมากๆ เดี๋ยวนิดนึงไปต่อหลังไมค์ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะเพื่อนนะ บ๊ายบาย
You look sexier when you smile.